เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านเลยนะครับผู้หญิงคนนี้เธอก็คิดว่าตัวเองโชคดีที่สุดในโลกเพราะว่าเธอได้แต่งงานกับคนที่มีตำแหน่งเป็นถึงสารวัตรเลยทีเดียวและแถมชีวิตคู่ของเธอก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอีกแล้วพออยู่ไปอยู่มามันเริ่มชักไม่ดีแล้วสามีของเธอก็เริ่มมีอารมณ์รุนแรงมากขึ้นแล้วยิ่งอยู่ด้วยกันแผลที่ตัวเธอก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วพอบอกแม่ของเธอเรื่องนี้แม่ก็บอกให้ตัดสินใจเองเลยเธอก็เลยตั้งใจจะหย่ากับสามีของเธอเนี่ยแหละแต่เธอเองก็ไม่ยอมออกมาจากบ้านเฉยๆเหมือนกันเพราะงั้นเธอต้องล้างแค้นสามีของเธอก่อนเธอก็เลยตัดสินใจไปร่วมมือกับนักโทษที่ติดคุกถึง10 ปีและสุดท้ายชีวิตของผู้หญิงคนนี้จะเป็นยังไงในคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องอัมมูถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ผู้หญิงที่กำลังแต่งงานคนนี้เธอก็มีชื่อว่าอัมมูและคนที่เธอแต่งงานด้วยเขาก็มีชื่อว่าลาวี ลาวีเขาก็เป็นตำรวจแถมยังมีตำแหน่งเป็นสารวัตรอีกและหลังจากแต่งงานชีวิตรักของทั้งคู่นี่ก็สวยงามซะเหลือเกินแล้วหลังจากแต่งงานอัมมูเธอก็มีหน้าที่ดูแลบ้านให้ดีดูแลสามีให้ดีแต่ด้วยความที่เธออยู่บ้านเฉยๆแทบไม่ได้ทำอะไรเลยเธอก็อยากได้เครื่องเย็บผ้าสักเครื่องหนึ่งเพื่อทำงานที่บ้านเนี่ยแหละเธอก็คิดว่าถ้าเธอหาเงินเพิ่มได้อีกคนนึงก็คงดีเหมือนกันแต่ลาวีเขาก็รู้สึกว่าผู้ชายคนไหนที่ปล่อยให้ผู้หญิงทำงานเนี่ยมันน่าอายยังไงก็ไม่รู้เขาก็คิดว่าอามูอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยแหละดีละแล้วตอนที่อามูอยู่ที่บ้านเธอก็ดูแลทุกอย่างได้ดีมากเลยเพื่อนบ้านเองก็เป็นมิตรด้วยคนในสถานีตำรวจเองก็ชอบเธอเหมือนกันเพราะว่าแทบทุกวันอามูก็จะเอาข้าวเที่ยงให้สามีของเธอกินลูกน้องก็ชมว่าเมียของสารวัตรนี่รักสารวัตรมากเลยนะเนี่ยแล้ววันนี้ลาวีเขาก็เลยตัดสินใจซื้อเครื่องเย็บผ้ามาให้อามูอามูเองก็ดีใจเหมือนกันทีนี้เธอก็ไม่ต้องอยู่บ้านเฉยๆละและส่วนลาวีที่มาทำงานพอเขาเห็นชาวบ้านมาแจ้งความเขาก็ถามว่ามีเรื่องอะไรเหรออ๋อสารวัตรไม่มีอะไรหรอกเป็นคดีลวนลามทางเพศเนี่ยแหละลาวีเขาก็โอเคจัดการให้เรียบร้อยแล้วกันแล้วแทนที่ลูกน้องของลาวีจะช่วยดีๆตำรวจก็ดันโทษแม่อีกที่ปล่อยให้ลูกโดนข่มขืนได้ไงเนี่ยคุณก็รู้อยู่ว่าแถวนี้มันอันตรายเยอะแล้วแม่ก็ยังปล่อยให้ลูกเดินไปไหนมาไหนคนเดียวอีกแล้วสถานีนี้ตำรวจก็ไม่ได้เยอะพอที่จะดูแลทุกคนหรอกลาวีเขาก็ด่าลูกน้องเขาเลยพูดอย่างนี้ได้ไงนี่ชาวบ้านเดือดร้อนมาขอให้เราช่วยกลับไปด่าเขาอีกเขาก็บอกกับแม่ลูกคู่นี้ว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไอ้เรื่องคนร้ายเนี่ยเดี๋ยวเขาจัดการเองทางแม่ลูกคู่นี้ก็ขอบคุณสารวัตรมากเลยที่ช่วยดูแลเรื่องนี้ให้แล้วพอคุยจบลาวีเขาก็ไปสั่งลูกน้องว่าโดยความที่ตอนนี้ตำรวจเรามีไม่พอเพราะงั้นเราจะรับอาสาสมัครจากชาวบ้านแล้วก็ให้พวกเขาช่วยเป็นหูเป็นตาให้เราอีกทีหนึ่งทุกคนก็เห็นด้วยหมดแต่ว่าเรื่องนี้อยู่ๆจะทำเลยมันก็ไม่ได้นะลาวีก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเขาไปขออนุญาตอธิการบดีเองและส่วนอันมูที่กำลังนั่งเย็บผ้าอยู่ที่บ้านเพื่อนบ้านก็ชมว่านี่สามีของเธอใจดีมากเลยนะเนี่ยเธอเองก็คิดว่าเธอคือผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกเลยแล้วอยู่ลาวีเขาก็โทรมาถามว่านี่อามูอยู่ที่ไหนเนี่ยไม่เห็นเอาข้าวเที่ยงมาให้เขาเลยอามูเธอก็ลืมไปสนิทเลยเพราะว่าเธอมัวแต่เย็บผ้าอยู่แล้วพอเอาข้าวมาให้สามีของเธอก็งอนอีกเขาก็ไม่น่ารบกวนการทำงานของอามูเลยแล้วพอกลับบ้านถอดถุงเท้าอะไรเรียบร้อยอามูก็เอาข้าวมาเสิร์ฟให้แต่ลาวีเขาก็บอกว่าเขาไม่หิวเขาก็ไม่กินอยู่ดีเงอนนะเข้าใจแต่ที่จับเมื่อกี้นี่ตีนใช่ไหมแล้วพอถึงช่วงกลางคืนก็เริ่มได้ที่แล้วลักษณะแบบนี้จัดสักทีหนึ่งเดี๋ยวก็อารมณ์ดีลาวีก็ดันตะคอกมาอีกไม่เอากันสักวันหนึ่งมันจะตายไหมเนี่ยแล้ววันนี้บรรดาแก๊งตำรวจกับแก๊งเมียก็มานั่งฉลองกันแล้วพอลาวีเห็นว่าเมียของลูกน้องเขาดูแลลูกน้องเขาอย่างดีเลยเขาก็บอกว่าโชคดีนะเนี่ยที่ได้เมียดีขนาดนี้เนี่ยไม่เหมือนกับเขาไม่รู้ชาติก่อนไปทำกรรมอะไรไว้ลูกน้องเขาก็เถียงไม่จริงหรอกสารวัตรผมนี่เห็นเมียสารวัตรเอาข้าวไม่กินทุกวันกินวันเดียวและอีกวันนึงดันลืมซะอย่างนั้นลาวีเขาก็พูดแขวะไปเรื่อยจนอามูเริ่มหน้าเสียแล้วแล้วพอกลับบ้านด้วยกันฝนก็ดันตกอีกทีนี้ทั้งสองคนก็จอดรถหลบฝนกันก่อนลาวีเขาก็ถามนี่เป็นอะไรอีกเนี่ยโอ้โหยังจะถามอีกลาวีไปพูดเรื่องของเธอต่อหน้าลูกน้องแบบนั้นได้ไงแล้วคนในสถานีตำรวจจะมองเธอยังไงมันก็เป็นแค่มุกตลกในวงเล่าไงแต่ว่าอามูเธอไม่ได้ตลกด้วยไงแล้วพอเถียงกันไปเถียงกันมาลาวีก็เลยปล่อยให้อามูอยู่ที่นี่แล้วเขาก็ขี่รถกลับบ้านไปเลยลาวีเขาก็มาถึงบ้านได้สักพักหนึ่งละจากนั้นสักพักหนึ่งอามูเธอก็มาถึงที่บ้านเหมือนกันเธอก็บอกให้ลาวีไปจ่ายค่าโดยสารด้วยทีนี้ลาวีเขาก็ถามว่าได้บทเรียนหรือยังถ้ารอบหน้าทำตัวแบบนี้อีกก็ไม่ต้องเข้าบ้านเลยอามูเองเธอก็สวนกลับมาว่าถ้าลาวีทำแบบนี้อีกเธอก็ไม่เข้าบ้านเหมือนกันตอบแค่นิดเดียวจานข้าวเกือบโดนหน้ากูแน่พอลาวีได้สติเขาก็เลยมาขอโทษเมื่อกี้เขาไม่ได้ตั้งใจปกติเขาเป็นคนแบบนี้ที่ไหนอามูก็รู้ดีไม่ใช่เหรอแล้วทีนี้ลาวีเขาทำตัวดีขึ้นมาทันทีเลยพอวันต่อมาพ่อแม่ของอามูก็มาเยี่ยมพอดีลาวีเขาก็เลยเซ็นเช็คเงินสดให้เพราะเขารู้ว่าตอนที่อามูแต่งงานเนี่ยพ่อแม่กู้เงินมาแต่งงานใช่ไหมและส่วนเงินจำนวนนี้เขาก็แค่อยากช่วยไงและอีกอย่างหนึ่งพ่อแม่ของอามูก็เหมือนกับพ่อแม่เขานี่แหละเพราะงั้นเวลาที่พ่อแม่เขาติดหนี้ใครเขาก็ไม่สบายใจเหมือนกันโอ้โหลูกเขยช่างเป็นคนที่แสนดีอะไรขนาดนี้อามูก็ช็อกไปแล้วผัวกูนี่ไบโพล่าปะเนี่ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนี่เอาใจไม่ถูกนะเนี่ยและไม่ใช่แค่นั้นมื้อเที่ยงนี้ลาวีก็เป็นคนอาสาทำอาหารเองและระหว่างที่ลาวีกำลังถอดเกล็ดปลาอยู่เขาก็ได้เสียงอามูกำลังร้องไห้อยู่กับแม่อามูเธอก็บ่นกับแม่ว่าเธอไม่น่าแต่งงานเลยแม่ก็พยายามปลอบใจนี่ลูกอายุ25แล้วนะถ้าแต่งช้ากว่านี้ก็ไม่มีสามีกันพอดีแต่เธอไม่ชอบชีวิตแต่งงานแบบนี้ไงลาวีก็ฟังแล้วหงุดหงิดเหลือเกินแล้วอยู่มันก็มีเสียงโครมครามขึ้นมาทุกคนก็รีบวิ่งออกมาดูอ๋อไม่มีอะไรครับแค่ถังหลุดมือนิดนึงแต่ว่าอามูเธอก็รู้สึกได้ว่าเป็นเรื่องอีกแน่ๆระหว่างที่กินข้าวอยู่สามีของเธอก็ตึงเลยพอเธอไปถามว่าเป็นอะไรก็ไม่ยอมคุยด้วยอีกลาวีก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะออกไปข้างนอกก่อนแต่ถ้าออกไปแบบนี้มันก็เสียมารยาทอะดิหลังจากแต่งงานพ่อแม่ของเธอก็เพิ่งมาเยี่ยมเธอครั้งแรกเนี่ยแล้วพอเธอพยายามห้ามก็โดนตบหน้าเลยชิบหายแล้วไงตบซะเสียงดังเลยมีใครได้ยินไหมเนี่ยทีนี้ลาวีก็มาขอโทษเมื่อกี้เขาไม่ได้ตั้งใจเลยอ่ะตอนนี้เขาไม่ไปไหนแล้วก็ได้ไปหาพ่อแม่คุณดีกว่าและก่อนที่จะไปเที่ยวกันอามูเธอก็ต้องแต่งหน้าเพื่อลบรอยโดนตบเมื่อกี้ซะก่อนและจากนั้นทั้งครอบครัวก็ไปวัดด้วยกันและระหว่างที่อามูอยู่กับแม่สองคนแม่ก็ชมอยู่นั่นแหละลูกเขยที่แม่เลือกนี่ดีเหลือเกินดีอะไรล่ะแม่หนูโดนตบหน้าไปทีนึงเนี่ยแล้วแทนที่แม่จะปลอบใจแม่ก็กลับถามอีกว่าแล้วลูกไปทำอะไรให้เขาโกรธอ่ะนี่คิดว่าที่โดนตบนี่เป็นความผิดของลูกเนี่ยนะเอาก็แม่มองแล้วไงว่าลูกเขยเป็นคนดีงั้นแสดงว่าถ้าทำผิดโดนตบเป็นเรื่องปกติงั้นเหรอแม่ก็บอกว่าแม่เองก็เคยโดนพ่อตบเหมือนกันเธอก็งงว่าพ่อเนี่ยนะตบแม่ด้วยตั้งแต่เธอเกิดมาเธอไม่เคยเห็นพ่อตีแม่เลยสักครั้งหนึ่งแม่ก็บอกว่าเคยตอนแรกๆนู่นเลยแล้วแม่ก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับยายเหมือนกันแล้วทีนี้ยายก็บอกมาว่า สามีแทบทุกคนก็ตบภรรยาของเขาทั้งนั้นเพราะงั้นแม่ไม่ใช่คนแรกหรอกที่โดนแล้วก็ไม่ใช่คนสุดท้ายด้วยที่จะเจอเรื่องแบบนี้เวลาที่ผู้ชายทำงานหนักเขาจะเกิดความเครียดเกิดขึ้นและที่เดียวที่พวกเขาจะระบายได้ก็คือภรรยาของตัวเองไงและยายก็บอกอีกว่าการมีลูกจะช่วยจบปัญหาทุกอย่างแต่ว่าทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ยายบอกนะแต่แม่คิดว่าต่อให้มีลูกบางคนก็ยังทำร้ายเมียตัวเองอยู่ดีเอาไงดีวะเนี่ยจะทิ้งผัวเลยดีไหมหรือว่าเอาไงดีวะเนี่ยแม่เองก็ไม่บังคับนะเรื่องนี้ก็แล้วแต่ลูกเลยแล้วพอพ่อแม่กลับไปหมดลาวีเขาต้องไปทำงานเหมือนเดิมตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเขามีงานด่วนเข้ามาเขาก็บอกให้คนที่สถานีใจเย็นก่อนดิพอเขาออกจากบ้านเดี๋ยวเขาจะเอาแฟ้มไปให้เนี่ยลาวีก็บอกให้อามูรีบหน่อยตอนนี้เขาจะไปทำงานไม่ทันอยู่แล้วก็เข็มกัดมันติดยากคุณก็อยู่เฉยๆหน่อยดิแล้วทีนี้ลาวีเขาก็เหมือนได้กลิ่นอาหารไหม้ขึ้นมาอามูก็บอกให้ลาวีช่วยคนอาหารให้ทีเดี๋ยวมันไหม้หมดและเรื่องนี้มันใช่หน้าที่เขาไหมลาวีก็หงุดหงิดเหลือเกินอ่ะช่วยก็ได้อามูเธอที่พยายามติดเข็มกัดอยู่เข็มมันก็แทงไปโดนลาวีอีกทีนี้เขาก็โมโหก็เลยตบไปทีหนึ่งและระหว่างที่ยืนด่าเมียตัวเองอยู่เขาก็รู้สึกเหม็นไหม้อะไรขึ้นมาอีกแล้วพอหันไปดูเอาแฟ้มงานเขาไหม้ซะละเป็นเรื่องและของขึ้นเลยทีนี้อามูเธอก็โดนซ้อมอยู่พักหนึ่งเลยสภาพก็อย่างที่เห็นเละไปหมดเธอก็ตัดสินใจและกลับไปหาพ่อแม่ดีกว่าและระหว่างที่นั่งรอรถอยู่ก็เจอขอทานคนหนึ่งขอทานคนนี้แกก็บอกว่าร้องไห้ไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกถ้าดูจากทรงมีสร้อยแต่งงานมีแหวนแต่งงานแล้วหน้าบวมขนาดนี้คุณกำลังคิดหนักเลยใช่ไหมว่าจะทิ้งสามีดีไหมและเขาก็มีวิธีชนะความกลัวอยู่ด้วยอามูเธอก็สนใจวิธีอะไรเหรอแล้วคุณมีเงินไหมล่ะสุดท้ายทั้งสองคนนี้ก็มานั่งกินข้าวด้วยกันอีกอามูเธอก็ถามว่านี่หลอกเธอให้ซื้อข้าวให้ปะเนี่ยเอาเรื่องการชนะความกลัวคุณก็รู้อยู่แล้วไงแล้วคนอย่างเธอจะไปรู้อะไรอ่ะถ้าเกิดว่ารู้แล้วเธอจะโดนผัวกระทืบแบบนี้ไหมแล้วบางทีที่โดนกระทืบเธอก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอทำผิดอะไรแต่ว่าสามีของเธอก็ไม่ได้เป็นคนแบบนี้ตลอดเวลานะสามีของเธอบางทีก็ดูแลเธอดีกว่าผู้หญิงคนอื่นซะอีกแต่ถ้าคิดไปคิดมาถ้าแฟ้มอันนั้นไม่ไฟไหม้เธอก็คงไม่โดนใช่ไหมหรือว่าถ้าเธอไม่ทำให้สามีของเธอโมโหเธอก็ไม่โดนเหมือนกันคิดไปคิดมาหรือว่าเธอไม่ควรทิ้งสามีของเธอดีขอทานยิ่งฟังก็ยิ่งเหนื่อยแทนเหลือเกินงั้นเอางี้ถ้าเจอกันอีกรอบหน้าก็เลี้ยงข้าวเขาด้วยแล้วกันดูทรงนี้แล้วน่าจะกลับไปผัวกระทืบอีกเหมือนเดิมนั่นแหละแล้วพอกลับมาที่บ้านลาวีเขาก็ถามว่านี่อามูคิดจะทิ้งเขาไปจริงๆเหรอเธอก็บอกว่าเธอทิ้งลาวีไม่ลงจริงๆแต่พอกลับมาอยู่ด้วยกันก็เหมือนเดิมลาวีเขาก็ทำดีกับทุกคนเลยยกเว้นเมียตัวเองขนาดอามูแค่ขอไปดูหนังกับเพื่อนบ้านลาวีเขาก็ไม่ให้เขาก็เหตุผลว่าแล้วใครจะเอาข้าวเที่ยงมาให้เขากินนะและส่วนเงินที่เธอทำงานได้ก็ต้องคอยเอามาซ่อนเอาไว้และส่วนเรื่องการตบตีก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมแค่ลาวีมาโดนตัวอามูเธอก็หลอนไปเองแล้วว่าจะโดนตบและในช่วงนี้ลาวีเขาก็อยากมีลูกขึ้นมาแต่อามูเธอก็ไม่อยากมีลูกกับลาวีเลยเธอก็เลยมาปรึกษากับแพทย์แพทย์ก็บอกตามตรงว่าถ้าสามีของคุณไม่เข้าใจเรื่องนี้ก็คงต้องแอบกินยาคุมแล้วแหละแล้วหลังจากนั้นอามูเธอก็แอบกินยาคุมมาตลอดและส่วนลาวีเขาก็รู้สึกว่าเมียของเขาต้องมีอะไรแน่ๆเขาก็เลยแอบติดเครื่องดักฟังเอาไว้ในบ้านพอช่วงว่างๆเขาก็ลองมาฟังดูว่าเมียของเขาแอบคุยกับใครมั่งแล้ววันนี้แม่ก็โทรมาถามอามูว่าเป็นไงมั่งเธอก็โกหกแม่ไปว่าชีวิตของเธอสบายดีแต่ว่าชีวิตของเธอตอนนี้เหมือนเป็นแค่เครื่องระบายอารมณ์แค่นั้นเองแล้วพอประจำเดือนของเธอไม่มาลาวีก็เลยพาเธอมาหาแพทย์แต่จากที่หมอตรวจอามูคุณน่าจะท้องแล้วแหละเธอก็ไม่เข้าใจเลยมันเป็นไปได้ไงเนี่ยเธอกินยาคุมตลอดเลยนะหมอคิดว่าสามีของคุณรู้เรื่องที่คุณกินยาคุมหรือเปล่า สามีของอามูก็เลยแอบเปลี่ยนยาไงแต่ว่าอามูเธอก็ขอร้องหมอช่วยโกหกลาวีให้หน่อยหมอก็เลยเดินไปบอกลาวีว่าเมียของคุณเนี่ยยังไม่ได้ท้องแล้วที่ประจำเดือนของเธอไม่มาก็เพราะว่าสาเหตุของเธอน่าจะอยู่ในสภาพเครียดแล้วก็วิตกกังวลฮอร์โมนของเธอก็เลยแปรปรวนทำให้ประจำเดือนของเธอไม่มาตามปกติเพราะงั้นคุณต้องดูแลภรรยาของคุณดีๆนะและในคืนนั้นอาสาสมัครคนนี้ที่กำลังเดินตรวจตามหมู่บ้านอยู่เธอก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งกรีดร้องขึ้นมาและคนที่ร้องก็ไม่ใช่ใครเลยอามูเนี่ยแหละอาสาสมัครคนนี้เธอก็เลยเดินมาที่บ้านของลาวีเธอก็ถามว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องแถวนี้ไหมเธอก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าเสียงมันมาจากทางไหนลาวีก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เหมือนว่าเขาเองก็ได้ยินเสียงแว่วๆเหมือนกันงั้นเอางี้โทรตามลูกน้องเข้ามาแล้วก็ให้ช่วยตรวจตาทุกบ้านเลยแล้วพอในตอนเช้าอาสาสมัครกับลูกน้องของลาวีก็ไล่เคาะถามทุกบ้านอามูเธอก็อยากบอกสองคนนี้เหลือเกินว่าเสียงที่ร้องเมื่อคืนเนี่ยกูเองเธอก็คิดอยู่สักพักนึงว่าเอาไงดีจะให้เดินไปบอกดีไหมหรือว่าไม่บอกดีสุดท้ายทั้งสองคนนี้ก็มาที่บ้านของอามูทั้งสองคนก็บ่นถามบ้านไหนก็มีคนบอกไม่รู้เรื่องทั้งนั้นเลยผู้หญิงส่วนใหญ่ในประเทศเราก็เป็นซะแบบเนี้ยพอมีเรื่องอะไรทีนึงก็เก็บเงียบไม่ยอมพูดอะไรอายอะไรนักหนาก็ไม่รู้อามูเธอก็เริ่มทนไม่ไหวเธอก็เลยเล่าเรื่องให้ทั้งสองคนฟังหมดเลยอามูเธอก็เล่าเรื่องว่าเธอโดนซ้อมยังไงบ้างแล้วก็เรื่องกินยาคุมอีกตอนนี้เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเก็บเด็กไว้ดีหรือว่าทำแท้งดีทั้งสองคนก็เลยแนะนำว่าแจ้งความดีกว่ามั้งถ้าเกิดว่าแจ้งความในคดีทำร้ายร่างกายอามูก็มีเหตุผลที่จะฟ้องหย่าไงแล้วที่สำคัญต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกอธิการบดีด้วยตอนแรกอามูก็ไม่กล้าแจ้งความเพราะไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่สุดท้ายเธอก็โดนยุให้มาที่นี่จนได้ลูกน้องของอธิการเขาก็อ่านเรื่องดูแล้วตอนนี้ท่านอธิการกำลังประชุมอยู่เนี่ยดิแล้วอีกอย่างหนึ่งสารวัตรลาวีเขาก็มาที่นี่ตลอดด้วยถ้าเกิดเขาเห็นว่าคุณนายมาที่นี่เดี๋ยวก็เป็นเรื่องอีกแล้วพออามูมานั่งห้องนี้ได้สักพักหนึ่งอยู่ๆลาวีเขาก็เดินเข้ามาเขาก็ถามอามูว่านี่คุณเกลียดเขาขนาดนั้นเลยเหรอแค่ทะเลาะกันนิดหน่อยถึงก็ต้องมาฟ้องอธิบดีเลยลูกน้องของลาวีก็ถามว่าก็คุณตบตีคุณนายไม่ใช่เหรอฮะนี่เมียเขาพูดแบบนั้นเหรอเนี่ยนี่เราก็ทำงานด้วยกันมา1 ปีแล้วนี่คุณยังไม่รู้นิสัยเขาอีกหรือไงคิดว่าคนอย่างเขาเนี่ยน่าจะตบตีเมียตัวเองไอ้เรื่องทะเลาะกันมันก็มีบ้างตามภาษาผัวเมียตัวเมียของเขาดันแต่งเรื่องเยอะไปหน่อยเนี่ยดิแล้วอีกอย่างหนึ่งเมียของเขาก็จิตใจไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ไม่เชื่อก็ลองถามเธอเลยว่าเขาตบตีเธอจริงไหมอ่ะอามูลองตอบลูกน้องเขาไปดิว่าเขาเคยทำร้ายคุณจริงไหมด้วยความกลัวอามูเธอก็บอกว่าไม่จริงทีนี้ลาวีเขาก็จับอามูมาอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมแล้วสัญญาลูกน้องของลาวีก็กลับมาเยี่ยมอีกรอบพอเปิดประตูเข้ามาก็เห็นว่าอามูกำลังทำความสะอาดบ้านอยู่เลยตอนนี้ความคิดของอามูเธอเปลี่ยนไปแล้วขั้นแรกเธอจะทำความสะอาดบ้านก่อนเพราะเมื่อก่อนบ้านนี้ไม่ได้สกปรกขนาดนี้เลยแล้วพอหลังจากทำความสะอาดบ้านเสร็จเธอจะคิดอีกทีนึงว่าจะจัดการกับลาวียังไงเพราะว่าตอนนี้ต่อให้บอกใครไปก็ไม่มีใครเชื่อเธอหรอกว่าลาวีเป็นคนยังไงเพราะงั้นเธอจะทำให้ทุกคนเห็นธาตุแท้ของลาวีเองแล้วถ้าถึงเวลานั้นเมื่อไหร่เธอก็จะมองตาลาวีแล้วก็เดินออกไปจากชีวิตของเขาเลยแล้วอามูจะทำยังไงอ่ะตอนนี้เธอก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เธอมั่นใจว่าต้องมีสักทางแน่และส่วนผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าปะภู หลังจากที่เขาติดคุกมา10 ปีคดีฆาตกรรม2ศพวันนี้เขาก็กำลังถูกปล่อยตัวออกมาพอดีเลยแต่เนื่องจากคดีที่เขาทำมันร้ายแรงมากทางศาลก็เลยมีคำสั่งให้ติดทันบนเขาไว้ก่อนและประภูเองก็ต้องมารายงานตัวที่สถานีตำรวจทุกวันแล้วในวันแรกที่เขามารายงานตัวตามปกติวันนี้เขาก็ได้เจอกับอามูที่เอาข้าวเที่ยงมาให้สามีเขาก็ถามว่านี่คุณทำแกงปลามาใช่ไหมกลิ่นหอมมากเลยพอทั้งสองคนคุยกันได้สักพักเดียวลาวีก็เดินออกมาประภูก็เพิ่งรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เมียสารวัตรเองเหรอเนี่ยตายแล้วถ้าเกิดสารวัตรยกเลิกทันบนทำไงวะเนี่ยพอลาวีมาคุยกับประภูเขาก็ได้ยินชื่อเสียงของประภูมามากเลยท่านพัสดีบอกว่านายเป็นนักโทษที่นิสัยดีมากแต่ว่าคนอย่างนายหลอกได้แค่พัสดีแค่นั้นแหละถ้าเกิดว่าทำอะไรพลาดขึ้นมาสักอย่างหนึ่งรับรองได้กลับไปอยู่ในคุกอีกแน่แล้วแถมลาวีก็ยังใช้ให้ประภูทำความสะอาดสอนอให้อีกด้วยความที่เขาไม่อยากมีปัญหาเขาก็ต้องทำและส่วนทางด้านอโมที่กำลังเตรียมกับข้าวอยู่เธอก็เห็นปืนของสามีเธอวางไว้บนโต๊ะพอดีจากนั้นไม่นานตำรวจทุกคนก็วุ่นวายกันหมดลาวีก็มาค้นตัวประภูมึงใช่ไหมที่เอาปืนไปเนี่ยแล้วพอค้นไม่เจอก็ต้องปล่อยตัวไปและส่วนประภูเองเขาก็มีน้องสาวอยู่คนหนึ่งตอนนี้น้องสาวของเขาก็กำลังจะแต่งงานพอดีแต่ด้วยความที่เขาติดคุกไป10 ปีและทิ้งเธอไว้ให้อยู่คนเดียวน้องสาวของเขาก็เลยไม่ค่อยชอบประภูเท่าไหร่และในทุกวันที่ประภูมารายงานตัวตำรวจส่วนใหญ่ก็ชอบเขาทั้งนั้นเพราะว่าเขานิสัยดีมันก็มีแค่ลาวีคนเดียวนี่แหละที่หมั่นไส้เขาเหลือเกินพอในทุกวันที่เขามาทำความสะอาดเหมือนเดิมประภูเขาก็เห็นว่าทำไมปืนมาอยู่ตรงนี้เนี่ยพอเอามาคืนตำรวจก็ถามอีกนี่ขโมยไปเหรอเอาฮาไว้เนี่ยคุณตำรวจถ้าขโมยไปแล้วเขาจะมาคืนทำไมอ่ะและในชีวิตช่วงนี้ของประภูเขาก็พยายามใจเย็นลงพอคนจะมาหาเรื่องเขาก็ไม่อยากมีเรื่องด้วยและในตอนที่เขามาทำความสะอาดสอนอวันนี้ลาวีเขาก็ชี้บอกให้ทำนู่นทำนี่ด้วยชี้ไปชี้มามูเธอก็ตกใจนึกว่าเธอจะโดนตบอีกลาวีก็บอกไม่มีอะไรหรอกเมียเขาขี้ตกใจแบบนี้แหละเฮ้เขาก็ดูทรงแล้วไม่น่าใช่นะจากนั้นวันนี้ประภูเขาก็มากินเหล้าเหมือนเดิมตอนแรกเขาก็ไม่อยากมีเรื่องหรอกแต่สองคนนี้ดันพูดจากวนตีนลามไปถึงน้องสาวของเขาด้วยเรียบร้อยสองคนนี้ก็หัวแตกเลยและส่วนประภูก็ต้องโดนจับซ้อมในฐานะที่เพิ่งไปก่อเรื่องมากูตีซะหอบขนาดนี้มึงช่วยเจ็บสักนิดนึงได้ไหมโถท่านถ้าเป็นเมื่อ10 ปีก่อนสารวัตรไม่มีทางได้ตีผมแบบนี้หรอกแต่คุณก็ฉลาดมากเลยนะที่เลือกตีแต่คนที่ไม่มีทางสู้เนี่ยที่ผมพูดมานี่จริงไหมครับคุณนายลาวีเขาก็โมโหเลยกระทืบต่ออีกนิดนึงเขาก็ทนไม่ไหวแล้วเขาจะเขียนยกเลิกทันบนเดี๋ยวนี้แหละปาภูก็บอกว่าเขาแค่หยอกเล่นเองเขาไม่ได้ตั้งใจสักหน่อยแล้วนี่เขายังไม่ได้เห็นงานแต่งน้องสาวของเขาเลยเนี่ยลาวีเขาก็ไม่สนเขาก็ส่งแฟลชไปให้อธิการอยู่ดีปาภูเขาก็เกิดของขึ้นเกือบเล่นงานลาวีเลยแต่เขาก็ทำได้แค่นั้นแหละสุดท้ายก็โดนจับมาซ้อมเหมือนเดิมและระหว่างที่ทุกคนช่วยกันตีปาภูอยู่พวกเขาก็ได้ข่าวมาว่าอธิการบดีกำลังจะมาที่นี่แล้วถ้าเกิดว่าสอนอนี้ไม่เรียบร้อยลาวีเขาได้โดนย้ายแน่ๆทีนี้ตำรวจทุกคนก็ช่วยกันเคลียร์พื้นที่ให้หมดและส่วนปาภูเองก็ต้องโดนจับไปไว้ในห้องน้ำก่อนและส่วนอามูเธอก็โดนยัดมาไว้ที่นี่เหมือนกันทีนี้อามูเธอก็เลยได้มีโอกาสถามปาภูว่าปาภูรู้ได้ไงว่าเธอโดนสามีซ้อมมาไม่เห็นแปลกเลยเขาเจอผู้หญิงแบบนี้มาตั้งแต่เขายังเด็กแล้วนี่ขนาดเขาติดคุกมา10 ปีนะทุกอย่างก็ยังเป็นเหมือนเดิมแล้วผู้ชายอย่างปาภูกับสามีของเธอมันต่างกันตรงไหน คุณก็ฆ่าคนมาสวยนั่นก็ทุบตีผู้หญิงแล้วทำไมคุณนายคุณถึงไม่คิดทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะเรื่องนี้ไม่ต้องมาสอนเธอเลยตัวคุณเองคุณก็ยังเอาไม่รอดถูกใช้ให้ล้างห้องน้ำมั่งถูกใช้ให้ทำความสะอาดมั่งแถมยังโดนซ้อมโดนตีแล้วทำอะไรเขาได้ไหมถ้าเกิดว่าปะภูทำอะไรคุณก็จะโดนยกเลิกทันบนและส่วนงานแต่งน้องสาวที่คุณอยากไปคุณก็จะไม่ได้ไปนั่นดิแต่ว่าตอนนี้เขาคงไม่ได้ไปงานแต่งน้องสาวแล้วแหละเพราะงั้นเขาจะหนีออกจากที่นี่ดีกว่าและสามีของคุณจะต้องชดใช้ในเรื่องนี้แน่ๆนี่แหละสิ่งที่เขาจะแก้แค้นสามีของคุณได้และทีนี้ลูกน้องของสารวัตรก็มาตามพอดีพอดีท่านอธิการเพิ่งกลับไปเลยอมูเธอก็คิดอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่ปะภูจะไปเธอก็บอกว่าเธอมีแผนแล้วถ้าเกิดว่าทำสำเร็จความปรารถนาของปะภูก็จะเป็นจริงและความปรารถนาของเธอเองก็จะเป็นจริงเหมือนกันและขนาดลูกน้องของลาวีก็ยอมช่วยอมูด้วยปะภูเขาก็วิ่งหนีออกมาจากห้องขังตรงๆเลยและส่วนลูกน้องของลาวีก็ทำเหมือนจะวิ่งไล่จับนั่นแหละพอลาวีรู้เรื่องว่าปะภูหนีไปได้เขาก็มาโวยวายกับลูกน้องแค่คนร้ายแค่คนเดียวปล่อยให้หนีไปได้ไงวะแล้วสถานที่ที่ปะภูหนีมาก็คือบ้านของลาวีอมูเขาก็ให้ปะภูมาซ่อนตัวอยู่ในห้องเก็บของก่อนและส่วนลุงของปะภูก็มาถามหาที่สถานีตำรวจทำไมหลานของเขาไม่กลับไปบ้านสักทีเนี่ยนี่ลุงพูดแบบนี้ใส่ร้ายตำรวจนะเนี่ยจะหาว่าตำรวจอย่างพวกเราซ้อมปะภูจนตายแล้วเอาเขาไปทิ้งเหรอถ้าอยากมีปัญหากับตำรวจก็เชิญร้องเรียนเลยลุงแกก็บอกว่าได้เลยเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวนะจ่าทำไมไปแนะนำลุงเขาแบบนั้นน่ะลาวีก็เครียดเหลือเกินตอนนี้ทำยังไงก็หาตัวปะภูไม่เจอสักทีอมูเธอก็มีความสุขจริงๆเลยสะใจเหลือเกินและส่วนทางด้านลุงของปะภูก็ไปพาชาวบ้านมาประท้วงที่นี่ส่วนทางด้านลาวีเองก็พยายามเช็คกล้องวงจรปิดภาพที่จับไว้ได้ก็มีแค่ตอนที่ปะภูเข้ามาที่สถานีแค่นั้นเองแต่ว่าตอนออกไปเนี่ยไม่มีเลยสวยแล้วไงถ้าเป็นแบบนี้เขาโดนย้ายตำแหน่งแน่ๆส่วนพวกนักข่าวเองก็เริ่มมาทำข่าวที่นี่ทุกคนก็เริ่มตั้งคำถามว่าตำรวจทำอะไรกับปะภูกันแน่และส่วนอธิการบดีเองก็รู้เรื่องนี้แล้วเหมือนกันแล้ววันนี้อมูเธอก็เอาข้าวเที่ยงมาให้ลาวีเหมือนเดิมส่วนทางด้านอธิการก็กำลังด่าลาวีอยู่เลยอ่ะสารวัตรกินข้าวซะมีเรื่องใหญ่ขนาดนี้งานไม่ต้องทำหรอกมานี่เลยอมูมาทำไมที่นี่ตอนนี้เนี่ยก็ข้าวมาส่งให้ตามปกติไงตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไม่ต้องมาที่นี่อีกกลับบ้านไปเลยสะใจเหลือเกินผัวกูจะโดนไล่ออกแล้วเว้ยและตอนนี้ทางอธิการบดีก็มีคำสั่งว่าถ้าเกิดว่าอีก2วันยังจับตัวปะภูไม่ได้ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ให้พักงานสารวัตรไปก่อนและตอนนี้ก็เริ่มเป็นไปตามแผนของอมูและถ้าเกิดว่าลาวีโดนพักงานปะภูก็จะสามารถไปงานแต่งน้องของเขาได้และการที่ปะภูอยู่ที่นี่เขาก็ไม่ได้อดอยากอะไรเลยเพราะว่าอมูเธอก็คอยเอาข้าวมาให้กินตลอดและคนที่เดือดร้อนตอนนี้ที่สุดก็คือลาวีเนี่ยแหละไม่ว่าเขาจะหาตัวปะภูยังไงเขาก็หาไม่เจอและในวันนี้น้องสาวของปะภูเองก็มาร่วมประท้วงด้วยเหมือนกันแล้วพอสัตยาถ่ายรูปส่งมาให้ปะภูเขาก็ดีใจมากเลยที่น้องสาวเขาเป็นห่วงเขาด้วยอมูเธอก็บอกว่าน้องสาวคุณตอนนี้น่าจะหายโกรธคุณแล้วแหละแล้วแถมงานแต่งของเธอก็จะจัดตรงที่ประท้วงตรงนั้นด้วยถ้าเกิดว่าปะภูไปงานแต่งน้องสาวพรุ่งนี้เธอจะต้องมีความสุขมากแน่ๆเดี๋ยวใจเย็นก่อนนะมูแผนของเรามันไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เหรอและส่วนเรื่องของเธอเธอค่อยหาทางจัดการทีหลังก็ได้แต่พออีกวันหนึ่งตอนที่ปะภูไปงานแต่งน้องสาวจริงๆอมูก็เสียใจชีวิตกูต้องมาเจอเรื่องแบบเดิมอีกแล้วปะภูก็เดินกลับมาบอกว่าเขาทำไม่ได้จริงๆเขารู้เลยว่าคุณนายอยากแก้แค้นสามีมากแต่ว่าคุณนายคุณก็ยังปล่อยให้เขาไปหาน้องสาวอีกแล้วถ้าเกิดว่าเขาไปจริงๆเขาก็เหมือนเป็นคนเห็นแก่ตัวไงก็ไม่รู้อีกอย่างหนึ่งน้องของเขาตอนนี้ก็ไม่ได้โกรธเขาแล้วด้วยเขาขอแค่นี้เขาก็ดีใจมากพอละเอางี้ดีกว่าคุณนายเราทำตามแผนเดิมของเราดีกว่า และส่วนที่สถานีตำรวจตอนนี้น้องสาวเขาก็แต่งงานที่นี่ซะเลยเอาไงดีสารวัตรประภูไม่ยอมมางานแต่งของน้องสาวเขาด้วยซ้ำเนี่ยแล้วทีนี้เราจะจับตัวเขายังไงอ่ะและส่วนประภูที่ตอนนี้อารมณ์ดีมากเขาก็นั่งร้องเพลงให้อามูฟังและในตอนที่ลาวีกลับมาที่บ้านเขาก็ได้ยินเสียงเมียของเขาร้องเพลงซะด้วยตั้งแต่แต่งงานมาปีนึงเมียของเขาไม่เคยร้องเพลงเลยสักครั้งหนึ่งลาวีก็เลยมานั่งแอบฟังเมียของเขาเหมือนเดิมเขาก็อยากรู้ว่าทำไมเมียของเขาถึงอารมณ์ดีจังเลยฟังไปก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างยกเว้นเสียงทำกับข้าวเนี่ยและลูกน้องของลาวีก็เดินมาบอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้อธิการบดีจะเข้ามาตรวจสอบที่นี่อีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรสารวัตรโดนพักงานแน่เลยลาวีเขาก็บอกกับลูกน้องของเขาว่าถ้าจะให้รอดจากเรื่องนี้ทั้งหมดมันก็ไม่ยากหรอกแค่ให้ตำรวจในสถานีทุกคนตอบเหมือนกันก็พอและส่วนเรื่องกล้องวงจรปิดก็ทำลายมันทิ้งทีนี้รองสารวัตรเขาก็เลยเตรียมคนไว้4คนและ4คนนี้ก็มานั่งเนียนนั่งประท้วงด้วยน้องสาวของประภูก็ถามว่าไอ้4คนนี้นี่ใครเนี่ยไม่ต้องสนใจหรอกเขามาช่วยพวกเราไงแล้วอยู่เธอก็เห็นว่าตำรวจไล่คนแถวนี้ออกไปหมดเลยและส่วนทางด้านสารวัตรที่ใช้ลูกน้องลบกล้องวงจรปิดอยู่เขาก็สั่งให้ลูกน้องลบคลิปที่เกี่ยวกับปาภูให้หมดแต่ว่าเขาก็ไปสะดุดอยู่ช่วงหนึ่งเพราะว่าก่อนที่ปาภูจะหนีออกไปจากที่นี่เมียของเขาก็เหมือนจะคุยอะไรบางอย่างกับปาภูแล้วพอเดินออกมาด้านนอกเขาก็ได้ยินตำรวจคนหนึ่งร้องเพลงอีกลาวีก็คุ้นกับเพลงนี้เหลือเกินเหมือนเคยได้ยินที่ไหนเขาก็บอกให้ตำรวจคนนี้ร้องเพลงให้ฟังอีกทีดิร้องไปได้สักพักหนึ่งอ่ะพอได้ละนี่นายรู้จักเพลงนี้ได้ยังไงเนี่ยตอนที่ปะภูมาที่นี่ก็ชอบร้องเพลงนี้ให้ฟังไงจากนั้นลาวีก็หันไปถามลูกน้องของเขาว่านี่พวกนายค้นหาปะภูทุกบ้านแล้วใช่ไหมใช่ครับสารวัตรค้นหมดทุกหลังแล้วครับสารวัตรเขาก็รู้แล้วบ้านใครที่ยังไม่ค้นลาวีก็รีบลองไปฟังดูว่าเมียของเขาคุยกับใครกันแน่พอเขาลองฟังดูเขาก็ได้ยินเหมือนกับว่าตอนนี้อามูเหมือนทำกับข้าวให้ใครสักคนใช่แน่ๆปะภูมันต้องอยู่ที่บ้านกูแน่ๆแล้วทีนี้ไอ้สี่คนนี้ที่รองสารวัตรเตรียมเอาไว้พวกมันก็เริ่มปาหินใส่สถานีตำรวจแล้วพอมีคนทำเรื่องแบบนี้ทางตำรวจก็เลยถือว่าชาวบ้านเริ่มทำร้ายตำรวจก่อนปะภูก็เลยพาพวกตำรวจไปไล่ตีชาวบ้านให้หมดพอชาวบ้านโดนตีก็วิ่งหนีกลับบ้านกันหมดเลยทีนี้และส่วนทั้ง4คนรองสารวัตรก็รีบพาเข้ามาในสอนอจากนั้นก็ให้ทั้ง4คนทำลายข้าวของที่นี่ให้หมดรวมทั้งกล้องวงจรปิดพวกนี้ด้วยและส่วนสัจญาเธอก็รีบโทรบอกอามูว่าตอนนี้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแล้วเธอก็คิดว่าสารวัตรต้องรู้แล้วแน่ๆว่าปะภูอยู่ที่บ้านอามูก็เลยบอกให้ปะภูรีบหนีออกไปจากที่นี่ก่อนและส่วนอามูเธอก็ทำตัวตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอลาวีมาถึงก็โดนเลยอยู่ไหนแอปปะภูมันอยู่ที่ไหนบอกเข้ามาเดี๋ยวนี้อามูเธอก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องนี่ถามจริงคิดว่าเขาโง่ขนาดนั้นเลยหรือไงแล้วคิดหรือไงว่าเขาไม่กล้าตบเมียอีกเนี่ยนี่อยากแก้แค้นเขาโดยให้เขาโดนพักงานเนี่ยนะอามูก็พยายามบอกว่าเธอไม่รู้เรื่องจริงๆแล้วตอนนี้เธอก็ท้องอยู่ด้วยอย่าตีเธอเลยลาวีก็ไม่เชื่อนี่มึงเอาตัวรอดใช่ไหมถ้าเกิดไม่เชื่อก็ลองโทรถามหมอดูก็ได้เขาก็ลองโทรถามหมอดูว่ามันเรื่องจริงไหมหมอก็ยืนยันอีกคนนึงว่ามันคือเรื่องจริงแล้วที่อามูยังไม่ยอมบอกก็เพราะว่าตอนแรกอามูเองเธอก็คิดจะทำแท้งด้วยซ้ำและส่วนหมอก็รู้เหมือนกันว่าลาวีทำอะไรกับภรรยาตัวเองมั่งเพราะงั้นคุณช่วยดูแลภรรยาของตัวเองดีๆหน่อยได้ไหมแต่ด้วยความคาใจลาวีเขาคิดว่ายังไงปะภูต้องอยู่ที่นี่แน่ๆเขาก็ลองไล่ฟังเสียงที่อัดไป เรื่อยๆและส่วนทางด้านอามูเธอก็รู้สึกเหมือนกันว่าต้องโดนดักฟังแน่ๆไม่งั้นลาวีไม่รู้หรอกว่าปะพูอยู่ที่นี่เธอก็ลองค้นดูว่าเครื่องดักฟังมันอยู่ที่ไหนวะพอค้นไปค้นมาก็เจออยู่ในถังข้าวสารนี่เองและส่วนทางด้านลาวีที่ฟังคลิปเสียงอยู่เขาก็ได้ยินชัดแล้วว่าเมียของเขาคุยกับปะพูจริงๆแต่ลาวีเขาก็ต้องทำเป็นเนียนเหมือนไม่รู้เรื่องนี้ก่อนถ้าเกิดว่าโวยวายตอนนี้ก็คงจับปะพูไม่ได้แล้วพอตื่นเช้ามาลูกน้องเขาก็ส่งคลิปปะพูมาให้ดูปะพูเขาก็อัดคลิปแล้วก็บอกว่าการที่เขาได้รับทันบนก็เพื่อมาร่วมงานแต่งกับน้องสาวของเขาแต่เขาก็ได้เกิดเหตุทะเลาะกับสารวัตรลาวีขึ้นมาและสารวัตรลาวีก็ตั้งใจจะยกเลิกทันบนของเขาไม่ใช่แค่นั้นสารวัตรทั้งทรมานเขาแล้วก็พยายามพาเขาเข้าคุกอีกแต่เขาโชคดีที่ได้ภรรยาของสารวัตรช่วยเอาไว้เพราะงั้นเขาถึงได้เห็นงานแต่งน้องสาวเขาเองแน่นอนว่าเขาคิดจะมอบตัวอยู่แล้วแต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเขาทั้งหมดก็เป็นเพราะว่าสารวัตรคนเดียวและก่อนที่ลาวีจะออกไปทำงานอามูเธอก็ชวนลาวีกินกาแฟก่อนไหมโอ้โหทำขนาดนี้ยังชวนกูกินกาแฟอีกเขาเองก็ไม่นึกเลยว่าเมียของเขาจะร้ายได้ขนาดนี้นี่คุณฉลาดมากเลยที่ซ่อนคนร้ายไว้ในบ้านของเขาเองเนี่ยและถ้าเขาไปจับลาวีตอนนี้เขาก็จะโดนสอบสวนอีกโทษฐานที่ปล่อยให้คนร้ายอยู่ในบ้านของตัวเองได้ไงไม่แน่เขาอาจจะโดนพักงานแล้วก็ติดคุกด้วยซ้ำแล้วต่อให้ประภูจะโดนจับหรือว่าหนีไปได้ตัวเขาเองก็เสียทั้งขึ้นทั้งล่องเลยลาวีคุณเองไม่ใช่หรือไงที่สอนเรื่องนี้ให้กับเธอตอนนี้เขารู้สึกว่าอยากเอาหน้าของเมียเขาเนี่ยไปฟาดกับกำแพงเหลือเกินแต่เอางี้เขารู้แล้วว่าเขาแพ้ในเรื่องนี้เพราะงั้นอามูคุณอยากได้อะไรอ่ะขอมาเลยเธออยากหย่ากับลาวีไงโอ้โหมันแน่นอนอยู่แล้วทำขนาดนี้จะอยู่ด้วยกันได้เหรอใจเย็นมันยังไม่จบแค่นั้นดิเธอต้องการคำสารภาพจากลาวีที่ทำร้ายเธอด้วยบ้าแล้วใครจะไปสารภาพวะไอ้เรื่องประภูที่หนีไปได้เนี่ยอย่างมากสุดเขาก็โดนพักงานแต่ถ้าให้สารภาพว่าทำร้ายเมียเขาก็ติดคุกกันดิไอ้เรื่องหย่าก็พอแล้วใครจะไปสารภาพล่ะก็เรื่องการฟ้องหย่ามันใช้เวลานานไงแล้วถ้าคดีของประภูถูกเคลียร์เรียบร้อยลาวีคุณก็อาจจะมาทำร้ายเธออีกก็ได้นี่เขาเป็นตำรวจนะมันมีวิธีฆ่าเมียตัวเองเยอะแยะไปถ้าเกิดว่าเขาฆ่าเมียตัวเองตอนนี้แล้วก็โยนความผิดให้ประภูก็จบเอาไงจะให้เขาฆ่าเมียตัวเองตอนนี้เลยไหมนี่ขนาดเธอท้องยังกล้าทำเธออีกเหรอโหที่รักผู้หญิงจะท้องเมื่อไหร่ก็ได้ถูกไหมคุณลืมไปแล้วหรือไงว่าผู้หญิงคนอื่นก็ท้องได้เหมือนกับคุณเนี่ยแหละทีนี้จะบอกได้หรือยังว่าประภูมันอยู่ที่ไหนเธอก็บอกแล้วไงว่าให้กินกาแฟก่อนลาวีเขารีบหยิบกล่องมาดูดูดิว่ามันมีอะไรนั่นไงเครื่องดักฟังซวยแล้วกูแล้วพอประภูได้คำสารภาพจากลาวีทั้งหมดเขาก็รีบไปหาที่การบดีทันทีและส่วนทางด้านอามูก็บอกให้ลาวีใจเย็นก่อนมานั่งด่าเธออยู่ที่นี่ไปมันก็เสียเวลาไม่ใช่เหรอเออใช่เขาต้องรีบไปหาที่การบดีนี่หว่าและส่วนทางด้านประภูที่เพิ่งมาถึงที่นี่ชาวบ้านทุกคนก็มารออยู่ที่นี่เหมือนกันน้องสาวเขาก็ดีใจมากเลยที่ได้เจอพี่ชายอีกรอบหนึ่งและจากนั้นประภูเขาก็โดนพาตัวเข้าไปข้างในจากนั้นไม่นานลาวีเขาก็เพิ่งมาถึงที่นี่เหมือนกันพอเข้ามาข้างในก็ยังจะมาขู่เขาอีกจากนั้นไม่นานอันมูเองเธอก็มาที่นี่เหมือนกันโอ้โหเมียสุดที่รักมาที่นี่ทำไมครับเนี่ยรู้ไหมที่นี่มีแต่คนระดับสูงทั้งนั้นเลยคุณกลับบ้านไปก่อนดีกว่ามั้งผมไหว้แล้วครับเมียครับผมใจเย็นก่อนพ่อหนุ่มตอนกูโดนกระทืบกูก็ไหว้มึงแบบนี้เลยแล้วพอที่การบดีเดินออกมาอามูเธอก็บอกกับอธิการบดีว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกที่เธอเคยมาที่นี่ตอนแรกตอนที่เธอกลับไปเธอคิดว่าสามีของเธอจะดีขึ้นซะอีกแต่ว่าสุดท้ายก็เหมือนเดิมและพออธิการบดีได้ฟังคลิปเสียงทั้งหมดลาวีเขาถูกพาตัวไปดำเนินคดีต่อ และทางด้านปะภูเองเขาก็ได้คุยกับครอบครัวครั้งสุดท้ายก่อนที่ตัวเขาเองจะกลับเข้าคุกอีกรอบหนึ่งและสุดท้ายอามูเธอก็ตัดสินใจกลับไปอยู่บ้านของเธอเองแหมคุณนายกว่าจะกลับมาที่นี่ได้ใช้เวลานานเลยนะและหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่โดเนทกันเข้ามาด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ